สวัสดีครับ พบกับลูกทุ่งวาฟาร์มนะครับ วันนี้นะครับ อยากมาพูดคุยนะครับ แชร์แนวทางในการคิดนะครับ สำหรับการที่จะเลี้ยงหมูนะครับเนาะ ช่วงนี้ก็ฝากถึงมือใหม่นะครับ มือใหม่ ช่วงนี้หมูราคาดีนะครับ กำลังขยับขยายนะครับ ราคากำลังดีนะครับ มือใหม่ก็เห็นราคาดีก็อยากกลับมาเลี้ยงนะครับ เหมือนเมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ 2 ปีที่แล้ว ที่เลี้ยงกันอยู่ในช่วงนี้นะครับ ที่อยู่กันได้ ส่วนมากก็จะเป็นมือเก่า มือสมัครเล่นนะครับ มือเก่าแล้วนะครับ ส่วนมือสมัครเล่นมือใหม่นะครับ เป็นบทเรียนนะครับ เมื่อ 2 ปีที่แล้ว หมูราคาแพงอย่างนี้นะครับ ก็เริ่มซื้อแม่พันธุ์และลูกหมูเข้าไปขุนกันครับ พอช่วงถึงระยะการขายนะครับ ราคาลง มือใหม่ที่เลี้ยงขาดทุนย่อยยับนะครับ ตอนที่ซื้อลูกหมูนะครับ หมูกิโลละ 80 บาทครับ ตัวละ 80 บาท ลูกหมูตัวละ 2,000 กว่าบาทครับ ในสมัยนั้น ก็ฝากให้คิดนะครับ ใครอยากเลี้ยงในช่วงนี้นะครับผม ตอนนี้หมูก็ราคาดีขยับขึ้นนะครับ 70 กว่าบาทแล้วนะครับ ถ้ามือเก่าก็อยู่ได้แน่นอนนะครับ ไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะนะครับ หรือว่าสร้างโรงเรือนหรือหาแม่พันธุ์ใหม่นะครับ ในการเลี้ยง คนที่เลี้ยงอยู่ประจำเขาจะได้เปรียบนะครับ จะถูกเขาก็ยังเลี้ยงอยู่ จะแพงก็กำไรเพิ่มขึ้น แต่ส่วนมือใหม่ การลงทุนครั้งแรกนะครับ ค่อนข้างที่จะลงทุนเยอะนะครับ เป็นการซื้อลูกหมูด้วย ทำโรงเรือนนะครับ ค่าอาหารแล้วก็ท่านไหนนะครับ เป็นเงินสดก็ไม่ได้ติดหนี้นะครับ ดีหน่อยนะครับ ใช้เป็นเงินตัวเองนะครับ ส่วนท่านไหนที่ไม่มีต้นทุนก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินนะครับ เข้ามาเลี้ยง ระมัดระวังนะครับ ฝากเตือนนะครับ นะครับ ใครมีแม่พันธุ์อยู่ ก็ลดต้นทุนไปได้เยอะนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่รายได้เพิ่มขึ้นจากแต่ก่อนนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับ ให้คิดก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับ ผมจะขึ้นเดือนกุมภานะครับ เดือนกุมภานะครับ ระยะเวลาในการเลี้ยงหมูนะครับ ก็อยู่ที่ 3 เดือนครึ่งถึง 4 เดือนนะครับ นับจากวันเวลาที่ลงขุนนะครับ สมมุติว่าถ้าเราเลี้ยงเดือนกุมภานะครับ ก็นับไปนะครับ กุมภา มีนา เมษานะครับ ก็จะไปขายเดือนพฤษภานะครับ กุมภา มีนา เมษานะครับ ช่วงเมษานะครับ ราคาก็ยังจะแข็งตัวอยู่นะครับ พฤษภา ถ้าลงเลี้ยงนะครับ ผมในมุมมองของผมนะครับ ถ้าลงเลี้ยงในเดือนกุมภานี้นะครับ ยังได้อยู่นะครับ ราคาหมูถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ เดือนกุมภา เลี้ยงกุมภานะครับ มีนาเมษาพฤษภานะครับ จะไปขายประมาณครึ่งเดือน
ไปนอนไปนอน
พฤษภานะครับ หรือว่าสิ้นเดือนนะครับ ช่วงนี้ให้เรามองอยู่ครับ ผมยังมองว่าราคาช่วงเดือน พฤษภา ยังราคาดีอยู่นะครับ ยังราคาดีอยู่ ถ้าซื้อลูกเลี้ยงช่วงนี้ ในราคา 1,700 ถึง 1,800 บาทนะครับ ยังมีกำไรอยู่นะครับ ในส่วนมุมมองของผมนะครับ เพราะ ถ้าลงเดือน มีนาไปแล้วนะครับ มีนาไปแล้ว นะครับ มีนาไปแล้ว ถ้าเราเลี้ยงนะครับ หลังช่วงนั้นนะครับ ก็จะชนกับช่วง ฤดูฝนหน้าฝนนะครับ ที่มี ปูปลานาน้ำนะครับ ช่วงนั้นนะครับ กบเขียดมีนะครับทำให้สัตว์เลี้ยงนะครับ ราคาไม่ค่อยแพงนะครับ ในช่วงนั้นนะครับ บวกนะครับ รวมไปถึงช่วงตรุษจีนนะครับ ช่วงนี้นะครับ ราคาก็ยังไม่แพงนะครับ สำหรับ การเลี้ยงหมูต้องมีการวางแผนนะครับ เราจะเพิ่มเราจะลดนะครับ ให้เรามองการตลาดก่อนนะครับ มองไปข้างหน้านะครับ ถ้าท่านไหนเลี้ยงช่วงเดือนธันวานะครับ พอดีนะครับ เลี้ยงเดือนธันวาพอดี เพราะช่วงเดือนเมษานะครับ เป็นช่วงกิจการ ช่วงเมษานะครับ เป็นช่วงประเพณีนะครับ สงกรานต์ช่วงนี้ราคาหมูก็จะแพงอยู่แล้วนะครับ เขียงก็จะ กักเก็บหมูเอาไว้เชือดนะครับ การเลี้ยงหมูนะครับ ต้องวางแผนล่วงหน้าด้วยนะครับ เราต้องมองตลาดข้างหน้าด้วยนะครับ ว่าในจะมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น หรือว่าจะลดลงนะครับ ช่วงนี้ราคาแพงเพราะว่าหมูมันยังขาดตลาดอยู่นะครับความต้องการยังเยอะอยู่นะครับ พอถัดไปถ้าไปเจอหน้าฝนนะครับ ด้านนะครับ ด้านบุคลากรผู้บริโภคหมูนะครับ ก็จะหันไปบริโภคอย่างอื่นด้วยนะครับ อาจจะทำให้ราคาหมูที่ตกต่ำนะครับ การเลี้ยงนะครับก็อยากฝากให้เผื่อไว้ด้วยนะครับ เผื่อไว้ด้วย อย่าคิดอย่าคาดหวังเยอะเกินไปนะครับสำหรับการเลี้ยงหมู คือเรามีประสบการณ์สอนให้เราหลายรอบหลายครั้งแล้วนะครับ หมูนี้ตลาดไม่แน่นอนนะครับ มีขึ้นมีลงนะครับ ช่วงเราซื้อลูกหมูแพงๆนะครับ ให้เราคำนึงด้วยนะครับว่า เมื่อเราถึงเวลาขาย วันข้างหน้าอีก3เดือนข้างหน้านะครับ4เดือนข้างหน้า ประมาณนี้ว่า ราคาเขาจะขึ้นหรือจะลงนะครับ ความน่าจะเป็นความเป็นไปได้อะไรแบบนี้นะครับ ฝากเลยนะครับว่าอย่าหน้ามืด เลี้ยงอย่างเดียวนะครับให้เรา มองตลาดด้วยนะครับ แต่ ไม่ใช่ว่าจะมีแค่ผลเสียนะครับ ถ้าเราคิดต้องการจะเลี้ยงหมู แบบถาวรนะครับเลี้ยงแบบประจำ นะครับเลี้ยงแบบประจำ ให้เราเลี้ยงไปเลยนะครับเราเลี้ยงไปเลยไม่ต้องคำนึงถึงว่าช่วงนั้นจะถูกนั้นจะแพงนะครับให้เราเลี้ยงอยู่ตลอดให้หมู มีในคอกติดคอกไว้ตลอดนะครับ ถึงแม้ช่วงราคาจะลงนะครับถ้าเราเลี้ยงแม่พันธุ์เองมีลูกหมูเองนะครับ เต็มที่อย่างน่าเกลียดที่ร้ายที่สุดนะครับ อย่างน้อยก็อยู่ทุนนะครับ อย่างน้อยก็อยู่ทุน แต่ถ้าช่วงไหนราคามันขึ้นบูมมาเมื่อนั้นแหละครับเราจะได้กำไรเพิ่ม นะครับ ส่วนตัวผมนะครับ ผมผ่าน มรสุมมาแล้วช่วงหนึ่งนะครับ มีแม่พันธุ์ใหม่นั้นนะครับ20กว่าตัวนะครับ เมื่อ1 ปีที่แล้วนะครับ20กว่าตัวนะครับ ลูกหมูนะครับ ของผมเองขายได้ตัวละ 1,000 บาท นะครับ แต่ของท่านอื่นนะครับพี่ๆหลายท่าน ไม่มีที่จำหน่ายลูกหมู นะครับขายกันอยู่ที่700-800 บาทนะครับ ขายราคา700ถึง800 บาทก็ไม่ได้ขาดทุนนะครับขาดทุนกำไรนะครับถ้าขาดทุนนะครับขาดทุนกำไร แต่เรายังได้ แม่พันธุ์เรายังอยู่นะครับถ้าเราคิดอย่างนั้นส่วนตัวผมเมื่อ1 ปีที่แล้วนะครับ ลูกหมูถูกนะครับ เราก็ลดแม่พันธุ์ลงนะครับลดแม่พันธุ์ลงแต่เราไม่ได้เลิกครับเราไม่ได้เลิกแม่พันธุ์เก็บแม่พันธุ์ไว้อยู่ที่เป็นแม่พันธุ์หลักสายพันธุ์เลือดร้อยนะครับเก็บไว้เลยนะครับทำไว้ตลอด สำรองรอไว้นะครับเมื่อมีราคาเราจะกลับบูมขึ้นมากลับมาเลี้ยงใหม่ก็ไม่ยากนะครับ ดีกว่าโละแล้วก็ขายทิ้งเริ่มต้นใหม่นะครับใช้เวลานานนะครับ ในสมัยนั้นผมขายลูกหมูตัวละ 1,000 บาทนะครับ แม่หนึ่งนะครับให้เราคิดตามนะครับแม่หนึ่งได้ลูก10ตัวนะครับแม่หนึ่งได้ลูก10ตัว เราหักต้นทุนอาหารแม่พันธุ์นะครับ 6,000 ถึง 7,000 บาทนะครับ 6,000 ถึง 7,000 บาทนี่คือ กินอาหารแบบเต็มที่แล้วเปลืองที่สุดแล้วนะครับ 6,000 ถึง 7,000 บาทนะครับ แล้วก็ค่ายาค่าไฟนะครับ ก็คิดไปนะครับหมู10ตัวได้ 10,000นะครับค่ายาค่าไฟก็คิดไปได้ 10,000สมมติว่าเจ้ากันนะครับ เจ้ากันถึงแม้เราจะไม่ได้กำไร นะครับ ในส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นถึงแม้เราไม่ได้กำไรนะครับแต่ว่าเราไม่ได้ขายหมูทิ้งทั้งหมดนะครับ เรายังเก็บแม่พันธุ์ไว้อยู่นะครับ ขายลูกหมูราคาถูกเพื่อประคองแม่พันธุ์ให้อยู่ ได้เยอะได้มากที่สุดนะครับดีกว่าเราที่จะขายนะครับ บางท่านนะครับในช่วงสมัยนั้น ราคาไม่แพงถูกมากนะครับ ขายแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ทิ้งหมดเลยนะครับ พอเห็นราคาขยับขึ้นมา ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ อยากเลี้ยงอีกนะครับอยากกลับมาเลี้ยงอีก ต้องเสียเวลาไปซื้อแม่พันธุ์สาว นะครับแม่พันธุ์อุ้มท้องนะครับ ที่ราคา 10,000 กว่าบาทขึ้นแน่นอนนะครับ เริ่มต้นใหม่ลงทุนใหม่นะครับ ลงทุนปุ๊บไม่ใช่ว่าจะได้กำไรเลยนะครับปีแรกชุดแรก เราจะได้แค่ต้นทุนนะครับเราจะได้แค่ทุน ผ่านไปอีกปีถัดไปนะครับถึงจะเป็นกำไร แต่อีกปีหน้าเรายังไม่รู้นะครับว่า จะมีกำไรไหมนะครับอีกปีหน้าราคาหมูจะขึ้นหรือจะลงนะครับ ไม่ทันราคาอีกนะครับถ้าเรา หลักการคิดแบบนั้นนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับมือเก่าถือว่าถ้าผ่านวิกฤตราคาหมูถูกเมื่อกี้ผ่านมาได้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วนะครับ ราคาถูกยังดีกว่าหมูเป็นโรคระบาดนะครับส่วนตัวผมคิดว่าอย่างนั้น ราคาหมูถูก ดีกว่าหมูเป็นโรคแล้วก็ ทำลายนะครับ พักชะลอการเลี้ยงไปอีกนานเลยครับ หมูราคาถูกอย่างน้อยแม่พันธุ์เรายังอยู่นะครับ ต้นทุนเรายังอยู่นะครับเพียงแต่เราไม่ได้กำไรหรือไม่ได้เยอะนะครับก็ยังดีกว่านะครับในส่วนตัวคิดอย่างนั้นนะครับ วันนี้นะครับผมตั้งใจมาทำคลิปฝากมือใหม่นะครับ การเลี้ยงหมูนะครับให้เราคิดด้วยนะครับถ้าเราไม่มีความรู้นะครับเราไปสอบถามคนที่ผ่านประสบการณ์มาเยอะ นะครับ อาจจะเป็นมือเก่าๆแล้วนะครับ หรือว่าเป็นเกษตรกรยุคใหม่เหมือนลูกทุ่งวาฟาร์มนะครับลูกทุ่งวาฟาร์มนี้นะครับส่วนตัวแล้วนะครับเลี้ยงหมูมาอยู่ประมาณ9ปีแล้วนะครับก็ถือว่า ผมผ่านมรสุมมาเยอะเช่นกันได้ประสบการณ์การเลี้ยงหมูมาได้เยอะเหมือนกันนะครับ ก็เลยนะครับผมทำคลิป ตั้งใจจะแชร์ประสบการณ์ ทำให้เกิดข้อคิดนะครับสำหรับมือใหม่จริงๆนะครับอยากเลี้ยง เพราะเห็นพี่น้องเห็นญาติเขาเลี้ยงนะครับช่วงนี้หมูมีราคาจังเลยนะครับ อยากซื้อลูกหมูมาเลี้ยงนะครับณปัจจุบันราคา70ไม่เกิน75บาทนะครับ ให้เราซื้อลูกหมูนะครับ ถ้า10กิโลนะครับซื้อไม่เกิน 1,800 บาทนะครับเราจะมีกำไรนะครับ ถ้าเราซื้อแพงกว่านั้นนะครับเราจะไม่มีกำไรนะครับ ซื้อแพงกว่านั้นเราจะไม่มีกำไรในราคา70กว่าบาท นะครับ
บ่เกี่ยวบ่เขามันเข้าแล้ว
ถ้าเราซื้อแพงกว่านั้นนะครับเราจะเป็นการไปลุ้นในอนาคตนะครับไปหวังในอนาคตว่าหมูมันจะแพงขึ้นไปอีกนะครับ อาจจะผิดพลาดได้นะครับ เราอยู่ในปัจจุบันนะครับ ซื้อในราคาปัจจุบัน ถ้าเราเลี้ยงไม่ได้ คิดว่าราคาไม่แพงสู้เราไม่เลี้ยงดีกว่านะครับ ดีกว่าเรามาเลี้ยงแล้วก็ รับความเสี่ยง นะครับ เสี่ยงหมูเจ็บป่วยหมูตายหมูตายไปตัวหนึ่งก็ ขาดทุนกำไรไปแล้วนะครับ ถ้าตายเยอะกว่านั้นก็ไม่ได้เลยนะครับ ถ้าจะเลี้ยงแล้วไม่ได้กำไรสู้ไม่เลี้ยงดีกว่านะครับ ประมาณนั้นนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับมือใหม่จากการเลี้ยงหมูนะครับสำหรับมือเก่าก็ สู้ๆกันไปตลอดนะครับ ถือว่าผ่านมรสุมมาเยอะแล้วเก่งแล้วนะครับ ลูกทุ่งวาฟาร์มนะครับ ถ้ามีปัญหาอะไรอยากสอบถามเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูนะครับ อันไหนนะครับ ผมมีความรู้ผมผ่านประสบการณ์มาแล้ว ผมก็ จะบอกให้ทุกท่านหมดเลยนะครับ จะเล่าให้ฟังหมดเลยนะครับ แต่ส่วนไหนที่ FC นะครับ สอบถามเข้ามา ส่วนตัวผมยังไม่ทราบไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบมาให้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ผมเรา สู้ๆเต็มที่นะครับ เอาใจช่วยนะครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ วันนี้นะครับ ผมลูกทุ่งวาฟาร์ม ก็มาอัปเดตให้ฟังนะครับ ว่าหมูปัจจุบันนี้นะครับ ผมราคา 70 กว่าบาทแน่นอนนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นไปอีกอยู่นะครับ น่าจะแตะ ประมาณ 80 ได้นะครับ รอดูนะครับ ผมให้เรา ศึกษาดีๆ เก็บข้อมูลดีๆนะครับ อย่าก้าวทีละเยอะนะครับ ผมให้เรา เริ่มต้นทีละเล็กทีละน้อยนะครับ ก่อนที่ จะไปก้าวใหญ่ลงทุนเยอะนะครับ อาจจะทำให้เราพลาดได้ขาดทุนเยอะนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับลูกทุ่งวาฟาร์มก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วผมจะมาอัปเดตหมูในโรงเรือนของเรานะครับแต่สำหรับท่านไหนนะครับอยากติดต่อสอบถามเข้ามาติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผมที่เบอร์โทรนะครับ ด้านนี้นะครับ 0644371444 นะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ